กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับ ก็คลิปในวันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์หนูเจอหนูนะครับผมสถานการณ์จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับ
ผู้หญิง
ไปเกมแรกเราอยู่กันใน
โอ้ยเกิดใกล้เกิดใกล้
map Nordic นะครับ ผมจะมาเปิดเซฟ Nordic นะพอดี
ระวังซ้ายซ้ายไอ้ซ้ายมือนะมีตี้เกิด
Okay.
กุญแจมันเยอะเกิน
ไกลๆซ้ายมือไกลๆจะมีตี้เกิด
ผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะครับ ไม่รู้ Nordic หรือ Nordic กันแน่นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม
แสดงว่าไม่
Okay.
มาตาแรกเราเกิดใกล้ไฮเลยนะครับ
เออแหลน
เราก็วิ่งเข้าไปฟาร์มในไฮเลย
กันไว้ดีนะมันจะมีตี้เกิด
ผมจะไปเปิดเซฟนะ
เพื่อนมีบีสองศูนย์สามหรือเปล่า
มีครับ
เออนะเอาเปิดเลย
โอเคครับ เราได้ของทองนะ
เออ
ผมว่าต้องมีของแดงแน่ๆเลยว่ะ โอเคครับ เรามาเปิดห้องเล้าส่วนตัวนะครับ ดูดิว่าของแดงจะออกหรือเปล่า
เราเปิดเซฟ
เอาให้เอาให้เอาให้ครับเอาให้ แล้วก็ห้องขายตั๋ว
โอเคครับ เห็นมาแบบนี้ก็รู้เลยนะครับ ว่าเป็นของม่วงเกลือจัดๆ
อาบีลืมเอามา
โอเคครับ สำหรับเซฟต่อไปเป็นห้อง บี สองศูนย์สาม นะครับ เฮ้ย มาสี่ช่องแบบนี้ โอ้โห ของม่วงแน่ๆ คิดไว้แล้ว โอเคครับ มีเสียงปืนนะครับน่าจะมีตี้เข้ามานะ
ฝั่งกด
ตอนนี้ในตี้ผมบอกว่าไปถอนกำลังกันนะครับ รีใหม่ดีกว่า
Okay.
ไม่เข้าไปเล่นนะครับ กับตี้ที่มีเสียงปืนเมื่อกี้นะ เพราะว่าเล่นยากนะครับ เขาอยู่ในที่มืดเขาน่าจะดัก เราก็ดักเหมือนกันนะครับ ก็วิ่งไปถอนกำลังกันเลย
ผมมีกุญแจอยู่ที่นี่ บอลยิงใครอ่ะ
โดนแล้ว
พี่มดนอน
คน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 
ไม่พี่บอล
สวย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 
น็อกน็อก
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมมาแล้วเอา stamina หมดพี่
มันน็อกอยู่ไม่รู้มีชุบตัวเองหรือเปล่า
ผมบอดี้บ็อก
เสร็จหน้าเสร็จหน้า
เอา ไอ้เหี้ยหัวทิ่ม
เอา พี่ผมหัวทิ่มมั้ง
มึงก็แม่นเกิน
ต่อ
ตายตายตายหมดหมด
เดินมาจะมาออกกันนะครับ ก็ดันเจอตี้วิ่งสวนขึ้นมาเลยนะ
เอ็มหนึ่งศูนย์ไปยิงนะครับ
โอ้ตายแล้ว
ก็ผมยิงไปสองนะครับ ก็เก็บของกันชิวๆ เพื่อนผมตุยไปหนึ่งนะครับตอนนี้ เซตเขาก็โอเคอยู่นะครับ เกาะห้าปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะ ก็เก็บของกันเลย กำลังใส่กระสุนชิวๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
เซฟ โอ้ยข้างหน้าโอ้โหกูว่าแล้วเอื้อเอื้อ
ตอนนี้ตี้ผมตุยไปสามแล้วนะครับ เหลือเพื่อนผมอีกหนึ่งคนนะ ก็ให้เพื่อนตามล้างแค้นให้ด้วยแล้วกัน นี่เพื่อนยิงไปละ เจาะเนื้อหวานเจี๊ยบ
เออสามมัน
จัดมันเพื่อน
เอาระเบิดมันเด็ก เออเพื่อนจัดไปเลย เออ
มีมือสไนเยอะจริงๆนะครับแมปนี้นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยตอนนี้เพื่อนผมโดนอยู่นะ
โอ้ยโอ้ย เออเออข้างบนข้างบนข้างบน บนบนไอ้นุบนบาบาข้านขวามือ ขวามือขวามือเพื่อน
พยายามสังเกตกระสุนที่มานะครับแล้วก็บอกจุดเพื่อนนะครับหากรู้
กระตุ้นมาขวามือ
แบบชัดเจนแบบชัวร์ๆบอกเพื่อนไปเลยนะครับผมแนะนำนะ
ขวามือเพื่อนเลย ข้างบน
ให้เพื่อนได้รู้นะว่าอยู่ตรงไหนขวามือซ้ายมือตรงหน้าหรือข้างหลังนะครับ พยายามสังเกตรอยกระสุนที่มานะ
เบอร์มาดักกันอยู่นี่พี่เบอร์สไนอะไร
สำหรับเกมนี้ผมว่าให้เพื่อนผมถอนกำลังเลยนะครับของก็ไม่ได้เก็บนะ ก็เราไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่านะครับไม่เป็นไร
เลิกดักเลยดีกว่าเออกลัวเออ
โอเคครับเกมนี้เรามาในแมปทีวีสามหมื่นนะครับก็กินยาแก้ปวดแล้วก็ฉีดยาวิ่งวิ่งหาคนกันเลยนะครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายมือก็เกิดขวามือก็มี
โอเคครับตอนนี้ด้านบนมีหนึ่งตี้นะครับกำลังเปิดเซฟฟรีอยู่นะก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับเราค่อยวิ่งขึ้นไป
มีตัวมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งมีคนดักมีคนดัก ข้างบนมีข้างบนมีแนวนี้ข้างบนมี ว้า เออ มันปลาดักมันปั๊มยา เออสวยเพื่อน ตายตายตาย
ก็แนะนำนะครับพยายามคอทีมกันให้ดีนะพยายามบอกจุดเพื่อนนะ
ออกไปมีขวาอีกนะเอ้ยออกไปมีซ้ายออกไปมีซ้าย
อย่าเงียบ เราโดนยิงจากตรงไหนเนี่ยบอกเพื่อนให้ชัดเจนเพื่อนจะได้รู้นะครับเพื่อนจะได้เล่นถูกนะ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายเพื่อนในในในทางเชื่อมดักมันดักมันดักมันดัก ดักอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งส่วนระเบิด
นี่ครับลองสังเกตดูนะครับผมบอกเพื่อนตลอดนะว่าเขาอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับแต่เกมนี้ก็ไม่มีใครรอดนะ
ประตูประตูประตูเปิดเปิดเปิดประตูให้ผมหน่อยเปิดประตูให้ผมหน่อย
ตุยหมดตี้เลย โอเคครับตายก็แค่เริ่มใหม่นะรอบนี้ก็มาสามหมื่นเหมือนเดิมนะครับก็กินยาแก้ปวดฉีดยาวิ่งแล้วก็วิ่งหาคนกันเลย
มีข้างหน้ากันข้างบนน้องสมุดอ่ะ
ลุย
เฮ้ย ผมอยู่ข้างหลัง มมันอยู่ข้างบน เล่นโมสไนนะระวัง
เนี่ยครับเห็นเห็นไหมครับว่าผมจะบอกเพื่อนตลอดนะว่าด้านบนเนี่ยปืนอะไร
สไน
คนกี่คน มันใช้ปืนอะไรกันบ้างบอทหรือว่าคนนะครับพยายามบอกเพื่อนให้รู้ด้วยนะ
เออใช่
โอเคครับตอนนี้จุดนี้ประมาณสามตี้นะครับรวมตี้ผมด้วยนะตี้ห้องผอหนึ่งแล้วก็ตี้ด้านหน้าอีกหนึ่งนะครับก็เขากำลังบวกกันอยู่นะก็เราไปแจมกัน
เรายิวเราไหมถ้าถ้าถ้ามัน มันมันมันบวกกัน ข้างหน้าข้างหน้ายิวตัวนึง ไปหนึ่ง ได้นะ ตายตายตาย ออกมาจากห้อง
โอเคครับ ตอนนี้บริเวณนี้ก็หมดแล้วนะครับ เราก็ไปเคลียร์ของกันเลยดีกว่า
กระโดดลงมาเลยเพื่อน อุ้ย ไอ้นี่เจอกุญแจแสนหน้ามันไม่มีเซฟว่ะ
คนนี้ดวงซวยนะครับ เจอกุญแจแสนห้านะ แต่ว่าเขาไม่มีเซฟนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปไปตอนที่ถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ ดูว่ารอบนี้เราจะออกกันเท่าไหร่นะ ดูกันครับ รอบนี้เราจะออกกันเท่าไหร่นะ สามแสนห้านะครับ คุ้มอยู่นะ
แสนห้า
โอเคครับ เกมนี้มีคนดูมาเล่นกับผมนะครับ เราไปในแมปไล่ปิดกั้นกันนะ ก็เหมือนเดิมครับ กินยา ฉีดยาวิ่งแล้วก็ลุยกันเลย
กันเลย
โอเคครับ ตอนนี้มีหนึ่งตี้นะครับ ในตึกนะครับเขาพยายามอยากจะเล่นกับพวกผมนะครับ
หนึ่งที่
แต่พวกผมบอกกับทีมว่าไม่เล่นดีกว่านะครับ เราถอยไปตั้งหลักด้านหน้าดีกว่า เพราะว่าเราเสียเปรียบนะครับ มันไม่คุ้มนะ เขาอยู่ด้านในเราอยู่ด้านนอกนะ ถ้าดันเข้าไปเราก็เสียเปรียบอยู่ดีครับ
ระวังมันอ้อมนะ
ตอนนี้ปฏิบัติการหนูเจอหนูก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ และผมบอกไว้เลยครับว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
เข้า
รอตั้งนานเขาก็ยังไม่มากันสักทีนะครับตอนนี้
Few moments later.
ตอนนี้พวกเขามากันแล้วนะครับ
มาแล้ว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  อยู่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 หยุดก่อนอยู่ ตายนึงเอ้ยกากกากเรือเอ้ยหลังมา เออ โอ้โห เบิร์ดซ้ำมันเลยเพื่อน <laughs>
โอ้ยลืมปั๊มยา
เออผมว่าลืมกินยาแก้ปวดขาผมหักด้วย
โอ้ยวิ่งไม่ทันเลยเมื่อกี้
นี่คือความผิดพลาดนะครับ ลืมกินยาแก้ปวดกันทั้งตี้เลย มีปัญหาเลยทีนี้ เรียบร้อยตุยหมด
อยู่น้องเจาะเนื้อพอ
<laughs> โอเคครับ รอบนี้ก็มาไล่ปิดกั้นเหมือนเดิมนะเราเซตหนูท่อเหมือนเดิม
ละแกงหนูลุย
มาถึงก็กินยาแก้ปวด
ไม่อยาก
แล้วก็ฉีดยาวิ่งนะ
วิ่งไปหน้าเลย
รอบนี้จะไม่พลาดแล้วนะครับ ลุย ระวังข้างหน้าเกิด รอบนี้ครับคุณดูผมต้องอิ่มแบบอิ่มอ้วนๆ
เฮ้ย ขวามีเสียง เออก็ว่าแล้ว
ไปไหนล่ะอ้วนไหมล่ะ
เฮ้ยตรงอินมีตรงอินมี
อ้วนกลับไปหน้าล็อบบี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูตีผมโชว์ตึงครับทุกคน
อย่า ว่าว่าเหมือนว่า เออ จอเนื้อด้วยเย้ เอาให้มันรู้จักจอเนื้อเอาให้มันรู้จักจอเนื้อ ไอ้ น้องกู เอ้ยกระสุนกระสุน เออ เออเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวเออเออ
ตึงกันเลยไหมล่ะ ตอนนี้หนูท่อโดนกับดักกาวแล้วครับทุกคน
จอเนื้อกันนี่หว่า
ผมอยากให้ทุกคนดูอะไรครับ ในวันที่คุณท้อ
โอ้
ผมก็แดงเหมือนคุณนั่นแหละครับ
ฮะ
เหมือนเดิมครับ เกมนี้มาได้เหมือนเดิม เริ่มระแวงแล้วครับตรงนี้ ทำเขาไว้เยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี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 
นั่นไง เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออลั่น
และหลังจากนี้ผมก็นั่งดักยาวๆเลยนะครับผมก็ไม่กล้าออกไปอีกแล้วนะ
เออเดี๋ยวมักอยู่ที่อยู่ตรงนี้
เพราะกลัวนะ แต่ว่าเขาก็ดันไปด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็วิ่งตามหลังเขาไปดีกว่า ก็ตอนนี้วิ่งมาบ้านกลางทุ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเสียงปืนกันอยู่จุดบ้านกลางทุ่งนะ ไปดูกันเลย
โอ้ศพตายเต็มหมดเลย
ก็มาเจอศพฟรีครับ
แตกเดี๋ยว
ไม่รู้ใครยิงไว้ เราก็ต้องจัดเลยครับหนูท่อมันต้องลักเล็กขโมยน้อย
โอ้
โอเคครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเจอเรากันพอดีนะ ตรงนี้ผมต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไลฟ์มันหลุดนะ มันเลยไม่มีช่วงต่อ แต่ว่าผมก็ไม่รอดนะครับ เพื่อนผมรอดกันสองคนนะ เวรกรรมมันตามทัน ผมอาจจะพูดไม่ค่อยทะมัดทะแมงนะครับ เพราะว่าผมพูดกลางไม่ถนัดครับ ผมเป็นคนใต้นี่ ผมแรงกลางไม่จับ พอแรงหนึ่งทองแดงปัดเป็นโล โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์
มันมีตัวเฮ้ยส่วนใหญ่
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เยี่ยวสองคนไปส่วนใหญ่
รอชมคลิปใหม่ๆ และติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ TikTok ผม Mix Survey นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าปกให้ดูนะครับ ก็ live stream อยู่ไม่ได้เป็นเวลานะครับ เพราะมีงานหลักต้องทำ และหากถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ สามารถติชมผมได้เลยนะครับ
มีตี้
คอมเมนต์ได้เลยนะ
ระดับ
ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย